สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมู่ให้ปัง ท่านที่เกิดปีจอหรือว่าปีม้า ประจำปี 2567 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเคล็ดลับสวรรค์ว่าจะต้องมูยังไง จะเป็นการเสริมดวงให้กับท่านที่เกิดปีจอหรือว่าปีม้าประจำปี 2567 นี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีจอหรือว่าปีหมาค่ะ ปีนี้เป็นปีชง 100% เพราะฉะนั้นต้องขอเตือนท่านที่เกิดปีจอหรือปีหมาว่าให้ระมัดระวังในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเสียเงิน การเชื่อใจคน เหตุที่ไม่ควรจะเกิดกลับเกิดขึ้น แถมยังมีความวิตกกังวลต่างๆ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุการสูญเสีย ให้ตั้งสติในการใช้ชีวิต อย่าประมาท แล้วก็ให้ระมัดระวังการหลอกให้หลงเชื่อ การลงทุนต่างๆที่จะมาในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนเอาซะเลยนะคะ รวมทั้งการเสียเงินก้อน เหล่านี้ท่านที่เกิดปีจอหรือว่าปีหมาต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงกันหน่อยนะคะ นอกจากการแก้ชงแล้วค่ะ ให้หาโอกาสไปทำบุญทำกุศล ทำทานชีวิต ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยเหลือพระอาพาธ หรือว่าทำบุญลงศพ หรือว่าผ้าขาวห่อศพ บริจาคให้ศพกับยากไร้นะคะ แล้วก็ชาวปีจอท่านไหนหากมีเวลาให้หาโอกาสไปปฏิบัติธรรมร่วมด้วย ก็จะส่งผลทำให้ผ่านปีนี้ไปได้อย่างไม่ยากเย็นค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินเน้นๆเลยนะคะ แนะนำให้ไปไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม หรือว่าถ้าอยู่ในกทม ก็ขอแนะนำให้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ก็จะเป็นการ มูแล้วเฮงประจำปี 2567 เปลี่ยนจากเคราะห์น้อย เป็นเคราะห์ไม่มีไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดวิธีมูแล้วเฮงประจำปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดใน ปีจอหรือปีหมา ซึ่งชง 100% ในปีนี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ